จากในตอนที่แล้วนะคะ คุณผู้ชมก็พอจะทราบในเรื่องของชีวกลศาสตร์ ว่าศาสตร์นี้จะเกี่ยวข้องกับหลายสาขาหลากหลายแขนงเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวะ และที่สำคัญเรื่องของหลักฟิสิกส์ การคิดวิเคราะห์คำนวณการเคลื่อนไหวของร่างกาย อย่างที่ทราบนะคะว่าชีวกลศาสตร์ไม่ได้ใช้แต่ในวงการกีฬาเท่านั้น ทางการแพทย์วิศวกรรมศาสตร์ก็นำวิชานี้ไปประยุกต์ใช้ แต่นอกเหนือจากสิ่งอื่นใดวิชานี้จะไม่เกิดประโยชน์เลย ถ้าไม่มีเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาช่วย
ในส่วนของคำว่าเทคโนโลยีกีฬานะคะหรือสาขาเทคโนโลยีกีฬาเนี่ย เป็นสาขาที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์การกีฬาทั้งหมดเลยเพียงแต่ว่าเอาเครื่องมือแต่ละส่วนเนี่ยมาประกอบ และใช้ ร่วมกันเช่น การวัด ชีพจรการเต้นของนักกีฬาขณะที่ออกแรงนะคะร่วมกับการใช้ ก๊าซ นะหรือว่าการ ใช้ ผลผลิตของก๊าซที่ได้มาจากการออกกำลังกายเนี่ยออกมาแล้วเรามาวัดให้มันพร้อมๆกัน หรือการ เชื่อมต่อของนะคะความเร็วในการวิ่ง กับ แรง ที่ใช้ในการถีบตัวออกวิ่ง นะทั้งหมดนี้เป็น เทคโนโลยีที่เราสามารถคิดค้นขึ้นมาได้ ไม่ใช่งานของชีวกลศาสตร์อย่างเดียวอาจจะใช้สรีรวิทยาร่วมกับจิตวิทยานะคะในการดูเขาเรียก biofeedback นะคะดู การเปลี่ยนแปลงของระบบสมองก็ยังได้นะคะร่วมกับความคิดนั้นเทคโนโลยีกีฬาก็จะเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะ เป็นตัวเชื่อมอ่าตัวเชื่อมระหว่างนะคะ วิทยาศาสตร์การกีฬาในหลายๆสาขาร่วมกัน โดยใช้เทคโนโลยีใช่ไหมฮะใช้ระบบของการเคลื่อนไหวระบบไฟฟ้าคอมพิวเตอร์ แล้วก็นวัตกรรมก็ได้สามารถคิดขึ้นมาได้ว่าจะวัดแรงถีบ เช่นจะวัดแรงถีบของการถีบจักรยาน ที่ออกแรงถีบแล้วจักรยานเคลื่อนไปข้างหน้านี่ก็เป็นเทคโนโลยีที่อยู่ในนวัตกรรมได้เหมือนกัน
และเมื่อเรามีองค์ความรู้ต่างๆ มีความเชี่ยวชาญ ก็ถึงเวลาปฏิบัติงานจริง การลงสนามและการศึกษาทดลองวิจัย
ปกติแล้วเวลาที่เรา ได้โจทย์ว่าจะต้องวิเคราะห์การเคลื่อนไหวทักษะ อะไรก็ตามนะคะเราก็จะต้องนัดกับนักกีฬา ว่าวันนี้จะซ้อมกี่โมงนะคะแล้วก็บอกโค้ช แล้วเราก็เอากล้องเนี่ยไปตั้งกล้องซึ่งเป็นระบบของเรานะคะวัด พื้นที่วัดความยาว วัดระยะห่างของตัวนักกีฬากับกล้องแล้วเราก็ทำงานโดยการให้เขา แสดงท่าทางที่เขาจะ ต้องการวิเคราะห์เช่นการกระโดดเสิร์ฟเราก็จะ ดูการกระโดดเสิร์ฟแล้วบันทึกนะคะเป็นวิดีโอเสร็จแล้วเราจะเอาวิดีโออันเนี้ย ไปใช้ร่วมกับซอฟต์แวร์นะซึ่งซอฟต์แวร์นี้มีราคาสูงมาก แต่ยังไงก็ตามเราก็พยายามที่จะเขียนซอฟต์แวร์นะด้วย ความรู้ของ ผู้เขียนซอฟต์แวร์แล้วก็นำมาใช้ง่ายๆ ถ้าเป็นขั้นที่ลึกซึ้ง ในขณะแข่งขันเราไม่สามารถตั้งกล้องได้เนื่องจากสนามและกฎกติกาต่างๆเราก็จะมาทำในห้องทดลอง นะเช่น การยกน้ำหนัก เราก็จะมายืนในห้องทดลองแล้วมีกล้องหลายๆตัวนะคะ คือมากกว่าสองตัวขึ้นไป แล้วก็ถ่ายทำออกมาแล้วก็ทำเช่นเดียวกันก็คือใช้ซอฟต์แวร์เนี่ยมาช่วยในการวิเคราะห์ และหลังจากนั้นหลังจากที่เราได้ภาพ และก็ใช้ความรู้ในการวิเคราะห์เสร็จแล้วเราก็จะ เรียกประชุมผู้ฝึกสอนโค้ชนักกีฬา นะเพื่อที่จะมาดูการเคลื่อนไหวของเขานะจากการวิเคราะห์ของเราและอธิบายให้เขาฟังว่า ข้อมูลอะไรที่อยากรู้บ้างเช่นความเร็วของข้อเข่าขณะที่ดึงลูกเหล็กขึ้น ความเร็วของข้อมือในการกระโดด เสิร์ฟนะลูกวอลเล่ของอนุมา เมื่อเราแจ้ง ให้เขาทราบข้อมูลทุกอย่างแล้วตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่โค้ชมองเห็นว่า เขาสามารถที่จะพัฒนานักกีฬาได้โดยมีตัวเลขเป็นตัวยืนยัน ใช้แรงตี แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนนี้เป็น เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนั่นหมายถึงว่าความแรงในการกระโดดเสิร์ฟเนี่ยมากขึ้น หรือข้อเข่านะของนักกีฬายกน้ำหนักที่ดึงขึ้นมาเนี่ย ข้อเข่าไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อ มัดที่จำเป็นหรือที่ถูกต้องเลย ตรงนี้เราก็ชี้ให้นักกีฬาเห็นได้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นี่ตาเปล่ามองไม่เห็นนะต้องใช้เครื่องมือถ่าย อันนี้กล้องที่เราใช้เนี่ยเป็นกล้องที่เราเรียกว่ากล้องความเร็วสูงนะคือ high speed สูงมากประมาณ ห้าสิบถึง ห้าร้อย ภาพต่อวินาทีนะคะ แต่ถ้าเป็นความเร็ว กีฬาที่ต้องใช้ความเร็วมากกว่านั้นเช่นลูกกอล์ฟ ออกไปจากหัวไม้เราก็ต้องใช้ประมาณพันภาพต่อวินาที นะอันนี้ก็เป็น ข้อมูลอย่างหนึ่งที่จะต้องเรียนแล้วก็ต้องใช้ประสบการณ์จากการทำเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้อง ค่ะอย่างในภาพนี้นะคะเป็น เป็นภาพที่เราทดลองทำจะเห็นว่าของภาพจริงๆก็คือการ กระโดด ตบลูกหน้าเน็ต นะคะ ที่กล้องที่ตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่รอบของจริงนั่นแหละแล้วก็หลังจากนั้นเราก็มา เข้ากับซอฟต์แวร์นะคะ ก็จะออกมาเป็นภาพจะดูข้อต่อดูอะไรตรงไหนก็ได้ เห็นหมด นะคะสี่เหลี่ยมเนี่ยคิ้วเนี่ยหมุนได้หมดนะคะขยายเล็กใหญ่ได้ ดูได้นะเราไม่ดูในส่วนหัวนะคะส่วนหัวเราไม่ศึกษาเงี้ยเราก็ไม่ต้องไป ไป mark มันนะคะ เราก็ mark ส่วนที่จำเป็นเช่นนะคะดูได้หมด ข้อมูลก็ออกมาเป็นตัวเลขซึ่งเราก็ต้องมาดู ชัดๆว่าเราจะใช้ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องมาทำภายหลัง นะไม่ใช่ว่าขึ้นมาเลยโดยตรง เนี่ยเห็นไหมฮะจำนวนวินาทีขึ้น ความเร็วเห็นเห็นการเดินทางของ เอ่อเท้าเห็นไหมฮะก็จะเป็นจุดๆสีขาว ก็อันนี้เราเรียกว่า marker เราจะติด marker ที่ข้อต่อ ที่ข้อต่อค่ะที่ข้อต่อที่เราจะศึกษา marker ตัวนี้ก็เป็น marker สะท้อนแสง พอแสงนี่ยิงเข้าไปปุ๊บมันก็จะสะท้อนกลับมา ให้เราวัดเป็นระยะทาง งั้นนี่เป็นเป็น marker ที่เราใช้ ติดไว้ข้อต่อส่วนไหนที่เราต้องการติดเพราะฉะนั้นก็คือจุดขาวๆที่เราเห็นในมอนิเตอร์นะคะ นะเวลาที่เคลื่อนที่ไปเราอยากรู้ว่า เท้าเราเนี่ยเคลื่อนที่ไปเป็น สม่ำเสมอไหม smooth ไหมเราก็ดูภาพได้คร่าวๆแต่ถ้าเราต้องการรายละเอียดเราก็ดูที่ข้อมูลเลยข้อมูลดิบเลยที่ออกมาเป็นตัวเลขเลย นะก็จะโชว์ให้เราเห็นแล้วเราก็จับมาว่าข้อมูลไหนที่เราจะใช้ที่ไม่ใช้เราก็ไม่ดึงออกมา
ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะคะกับเรื่องของชีวกลศาสตร์ในตอนต่อไปเราจะมาเจาะลึกหาความรู้กันต่อค่ะ